ผู้ขับขี่เองเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่เยอะไปนั่งปุ๊บเนี่ยหน้ารถก็จะทรุดไปข้างหนึ่งก็จะทำให้การขับขี่ไม่ดีเลยตลอดเส้นทาง แต่ AccuAir ตัวเนี้ยจะชดเชยลมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูตัวอย่างนะครับ ข้อดีของ AccuAir อีกหนึ่งข้อก็คือในเรื่องของการชดเชยลมนะครับ เมื่อไหร่ที่เราแบก บรรทุกน้ำหนักเอาไว้เยอะนะครับ อย่างเช่นข้างหลังเนี่ยถ้ามีผู้โดยสารเข้ามานั่ง สองสาม คนนะครับ หรือแบกน้ำหนักหลังเนี่ยท้ายก็จะท้ายก็จะห้อยลงมานะครับทำให้การขับขี่ไม่ดี แต่ AccuAir เนี่ยทำการชดเชยลม ดันลมขึ้นมาเหมือนกับไม่ได้แบกน้ำหนักเลยนะครับ เหมือนกับถ้า ผู้ขับขี่เองเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่เยอะนะครับนะครับ เมื่อไหร่เข้าไปนั่งปุ๊บเนี่ยหน้ารถก็จะทรุดไปข้างหนึ่งก็จะทำให้การขับขี่ไม่ดีเลยตลอดเส้นทาง แต่ AccuAir ตัวเนี้ยจะชดเชยลมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูตัวอย่างนะครับ เมื่อไหร่ที่เรากดเป็น auto ไว้นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ memory ไว้ระดับ หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยเราเรากดที่สองเอาไว้นะครับ กดที่สองไว้ห้ามกดทิ้งนะครับ สมมุติเรากดสองปุ๊บแล้วอย่ากดขึ้นค้างอย่าอย่ากดขึ้นทิ้ง ต้องให้มันอยู่ในระดับสอง auto จะทำงานได้สมบูรณ์แบบ นี่คือข้อดีของการที่ติดตั้งชุด AccuAir นะครับ เดี๋ยวเราลองนั่งดูนะครับ พอเรานั่งปุ๊บเนี่ยอ่ะเรานั่ง รถจะยุบตัวลงไปปุ๊บ ตัว auto จะทำงานสั่งให้รถยกขึ้นมาครับ เนี่ยครับรถยกขึ้นมาแล้ว แปลว่า ระดับสองที่ตั้งไว้เมื่อกี้นี้เนี่ย อ่าไม่ได้ไม่ได้เกิดการสูญเสียลม นะครับ แปลว่ารถเนี่ยอยู่ในสถานะที่พร้อมขับทุกสถานะบนท้องถนนเลย เข้าโค้งก็ยิ่งดีนะครับรถไม่เซเลยนะครับ แต่ถ้าเราลุกออกจากตรงนี้นะครับ ผลปรากฏว่าเป็นไงครับ รถมันก็ยกขึ้นมาสูงกว่าระดับที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ลมเขาก็ทำการชดเชยกลับมาเหมือนเดิมนะครับอ่ะลุกปุ๊บเนี่ยครับรถยกสูงขึ้นมาแล้วนะครับก็เขาจะปล่อยลมมาระดับเดิม เนี่ยครับปล่อยลงมาระดับเดิม นี่คือข้อดีของการติดตั้งชุดออโต้นะครับ